สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการ Rungch ครับผม วันนี้พบกับผมในเกม Jurassic Monster World ครับผม ก็เป็นเกมเกี่ยวกับ Dinosaur นะ เล่นแบบ เอฟ พี เอส เออเล่นแบบว่า เอ่อหก หก วี หก ห้า วี ห้า อะไรประมาณนี้ครับผม ก็คือสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ครับผม วันนี้ก็เลยจะมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะ ในช่วงลังลองเกมนั่นเอง เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมอื่นๆบ้างเลยเนาะก็จะมาลองดูครับผม ซึ่งวันนี้ผมเองเนี่ยไม่ได้เล่นคนเดียวครับผม เวลาไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่นกับน้องมาร์คเนาะ แต่ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดคร่าวๆของเกมกันก่อนนะ ก็จะมี Dinosaur ให้เพื่อนเลือกเนี่ยมากมายเลยทีเดียว ปลดล็อกตามเลเวลต่างๆครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่สอง สาม สี่ตัวอะไรประมาณเนี้ย นี่ครับก็ประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้ครับผม ระบบการเล่นคล้ายๆกับ War Robot นะ มีการคนขับครับผม นี่เลือกซื้อคนขับมาขับ เอ่อ เพิ่มจำนวนการเล่นเนาะ มีระบบของโดรนเข้ามาด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเล่นเกมนี้แล้วนะ แล้วก็อาจจะผ่านหูผ่านตา หรือหลายคนอาจจะไม่รู้จัก วันนี้ก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูครับผม แล้วก็มาดู Dinosaur ที่น่าสนใจครับผม เล่นปลดล็อกตามรายละเอียดเนี่ย โอ้โห Dinosaur แบบอลังการครับ นี่ยังสวยเลย แบบอย่างเท่อะ มีให้เลือกมากมายครับผม และที่สำคัญมีแบบที่ใช้ โรงงานสร้างขึ้นมาด้วยนะ สายฟรีสายเติมเล่นได้ครับผม นี่ยังโหด นี่ครับแบบโรงงานสร้างนะนี้ สร้างเขาเรียกว่าสร้างเจ้าสีเขียวแล้วก็มามาซื้อตัวพวกนี้นะ หรือจะเก็บเพชรเติม ก็มีตัวมากมายครับนี่ โอ้โหน่าสนใจนะครับเพื่อนๆ ก็คือเปิดตามเลเวลที่เพื่อนๆถึงเลเวลไหนก็จะเปิดล็อกไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้ครับผม โอเค ระบบในเกมเนี่ยผมจะพูดคร่าวๆไว้ก่อนเนาะ เพราะวันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกัน ว่าการเล่นเป็นยังไง สักสองสามเกมเนาะ บอกได้เลยว่าถือว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้นะครับผม รางวัลก็มีให้ง่ายๆนะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ว่าบรรยากาศในการเล่นเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวผมกับน้องมาร์คก็จะเตรียมเซต Dinosaur ไปก่อนนะ แม่ตอนนี้ก็ยังมีตัวเล็กๆอยู่นะ ก็จะไปเล่นให้เพื่อนดูครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลย
โอเค
ไปบิน
ไปเลย
ไปยึดจุดข้างๆก่อนเนี่ยสองจุดเนี่ย
มันยังไม่ออกเลย มาแล้ว
มันมีตัวไม้ใกล้มาฟ้าแล้วตัวหนึ่ง
มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังมาป้า
เรายิงได้ระยะเจ็ดร้อยห้าสิบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอือหือแล้วเห็นแล้วปังตาว่ะ
นี่ไง
เอาไปกินมาป้าหนูยิงไปแล้วนัดหนึ่ง
เฮ้ยมันยิงมาฟ้า
หนูยิง
นี่ไง อุ้ยเกือบแตก
อีกนิดเดียว
เกือบแตก
หนูยิงนะตัวเนี้ย
ยิงเลยแล้วแต่หนู
หนูให้ป๊าป๊ายิงเฮ้ยเขามันตายไปแล้ว
เกือบแตกเกือบแตก อ้าวเปลี่ยนตัวใหม่
ไม่เป็นไรเอาไอตัวที่มันยิงป๊าป๊าก่อน
ลงไปยึดจุดก่อนลูก
โอเคหนูหนูบินโฉบเฉี่ยวแบบรวดเร็วแบบ
บินโฉบเฉียบนี่นี่มันไม่มันนี่นี่มีตัวไกลนี่ตัวหนึ่ง
หนูไม่ได้บินมายึด
ระยะสามร้อยมาร์คป๊าป๊ายิง
ตายไหม
ตาย
โอเค
ทำไมไม่ขึ้นคิวแบบมาร์คพูดวะ นี่เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัววิ่งอยู่ข้างล่างมีตัววิ่งอยู่ข้างล่างตัวนี้ตัวใหญ่นะ
อาเฟี
ไอตัวเดียวต้องมาร์คเลยตัวไซทีละทอมันน่ะ นี่นี่นี่เด่นเด่นเลยนี่
ไทเซทออะไรไม่ใช่ไทเซทอ
อุ้ยโอ้โห
มันตายไปก่อนแล้วอะ
นั่นน่ะสิเป้าลั่นเลย ยึดจุดซี
ป๊าป๊ามายึดจุด ฮะ ยึดจุดสี่
แล้วจุดนู้นยังไม่ยึดเลยนะนะจุดแรกอะนะจุด E อะนะ
อุ้ยเออหนูเปิดหมอดอันนี้อยู่นี่ว่ะ
เออ
เฮ้ยหนูล็อกหนูล็อกไอ้ตัวนี้ก่อนป๊าป๊าไอ้ตัวด้าน
แตกป๊าป๊ายิงแตกอีกแล้ว
ป๊าป๊าไอ้ตัวด้านนี้มันจะมายิงหนูอ่ะ ไอ้สองร้อยเมตรเนี่ยสามหนึ่ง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 แปดเนี่ย
อืม
มันจะมายิงหนู
โอ้ยมันยิงป๊า
ล็อก ไอตัวนี้หนูยิงไปแล้วป๊าป๊ายิงต่อเลยไอตัวนั้นน่ะข้างหลังป๊าป๊าน่ะ
เหรอ
ง่ายเลือดน้อยหนูยิงไปน่ะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วละ
ยิงมาเลย นานจัง อืมหนูยิงให้แล้วกัน
นี่ไงโดนแตก
ป๊าป๊าฆ่าได้สามแล้วไง
อืม
เฮ้ยคนเดียวแม่งฆ่าได้หลายจัง สองคนนี้ฆ่าได้เยอะเนาะ
ใช่
ป๊าป๊ามายึดจุด
ยึดจุดแล้ว
ป๊ายึดจุดอะไร
ได้ยิงตัวบินนู่นอีกมาร์คมาอีกแล้วตัวบิน
ไหน
นู่นบินว่อนๆอยู่นะระยะยี่สิบแปดเมตรแล้วนะ
ไหน
นี่
ล็อกเป้า
โอ้โหมาร์คยิงทีเดียวแตกเลยนะ โอ้โหล่วง ล่วง
วัชวัช
ล่วง ว้ายคู่ต่อสู้หมดอีกแล้วอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยป๊าป๊าเหลือพลังอยู่แค่สี่ร้อยสามสิบ
ไหนอะเลือด
สามสิบสามเองดูดิ
เลือดเยอะเหลือ
ใช่
อด
ต้องทดสอบไงเราต้องทดสอบ
อดทน การต่อสู้เลย
เนี่ยมันมีมันมีหน้ากากอย่างนี้ด้วยเนี่ย
กัน
มันคืออะไรเนี่ยสัญลักษณ์
ป๊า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 ลองกดดูดิมันจะเป็นสีอะไรไม่รู้ไหนลองทดลองกับศัตรูเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะป๊าป๊าน่ะ
โอ้ยิงไม่ถึง
เอ้าป๊าป๊าไม่ติดสไนมาล่ะ
ลืม
อึดด้วยนะน่ะ
ป๊าต้องยิงในระยะใกล้ นี่ไง
ป๊าป๊าเป็นตัวแทนให้หนูแล้วกันนะ
นี่ไงโอ้โหรถหวบ ถ้าระยะใกล้เสร็จล่วง
ตายอุ้ยอุ้ยมีคนป๊าป๊ามีคนมายิงป๊าป๊าว่ะ
ล่วงล่วงล่วงโอ้ย ใช่กันให้หน่อย
หนูกันไม่ได้หนูกำลังยิงเออหนูกันให้แล้ว
โอ้
ป๊าป๊าหนูหนูรู้วิธีต่อสู้กับไอ้ตัวนี้
โอ้ นี่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่
มันเอ้ยมันรอดว่ะ
นี่อื้อหือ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 แตก เป็นไง
เฮ้ยเพื่อนเราเป็นคนยิงนะนะ
ไม่ใช่เราเหรอ
อืมเพื่อนเรายิงตุ้มตามอุ้ย
มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
อุ้ยอุ้ยจะยิงหนู มันยิงมันยิงจะยิงจะตาย
นี่เจอ missile
ล็อก ยิง
โอ้ยอุ้ยป๊าป๊าจะตายป๊าป๊าจะร่วงข้างล่างข้างหลังข้างหลัง
หนูฆ่าได้แล้ว
ผมกด mark
ข้างล่างข้างล่าง
นี่ยิงป๊าป๊าช่วยแล้ว
โอ้หนูเกือบตาย
มาอีกตัวแล้วน่ะ
เฮ้ยไอตัวนั้นไอตัวนั้น ล็อก ยิง ตาย หนูฆ่ามันแล้ว
สวยข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
ไอตัวนี้เหรอ หนูรู้หนูจะใช้อะไรรู้ไหม
ยิง อ๋อล่วง ยังไม่ได้ใช้ความสามารถเลยล่วงแล้ว
นี่ไงก็บินเข้าไปใกล้แล้วก็ใช้ความสามารถเลย ปล่อยอ้าวปล่อยไม่ทันตายก่อน
โหเจ็ดต่อสาม
อุ้ย นี่นะอูดหนูตกเลยถ้าตกมันทำอย่างเงี้ยถ้าตกมันทำอย่างเงี้ย
นะ อืม
สามตัวแม่งเล่นได้โคตรเยอะเลย ป๊าป๊าเดี๋ยวหนูช่วยป๊าป๊าจากระยะไกลนะ
แตก
โอเค ว่าหนูเป็นตัว
ได้เลยนี่ ยิง ยิงลูกซองยิงลูกซองเฮ้ยมาอีกแล้วทีเล็ก
ตาย
ตายตาย
เฮ้ยอีกอีกตัวหนึ่งตรงนั้น
ไหนอ๋อ
หนูเห็นนะ ล็อกแม่งเลย ดูล็อกมัน เฮ้ยไอตัว ไอตัวนี้เนี่ยว่ะยิงมันไปก่อนเลย
ยิง ยิง
โอเคป๊าป๊าเดี๋ยวหนูจะทำความ damage ให้มันน้อยลงนะโอเค
ยิง ยิง ยิง
หนูจะคอยสกัดให้มัน
ยิง
damage น้อยลงนะ
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวตู้ซ้าย ยิง แม่
เย่หนูฆ่าหนูฆ่าได้นี่เลเวลเก้าแหละ
เรียบร้อยโอ้โห เหรอ
โอเคเดี๋ยวไม่ถึงห้าหรอก ทำไมป๊าป๊าทำไมป๊าป๊าไม่ใช้ตัวทีเล็กอันนั้นได้วะใช่ไหม
อืม
แล้วทำไมตัวอื่นป๊าป๊าใช้ได้หมดเลยอะ
ก็ไม่แน่ใจตอนนี้ใช้ปากกว้างก่อนไป ไหนเพื่อนๆเราลงมายัง
ปากกว้างไปทำอะไร
เพื่อนๆยังไม่มีใครลงมาเลยมาแล้ว
ลงแค่นี้อ่ะ
มีศัตรูมาในระยะ สองร้อยเมตร
โอ้เพื่อนยืนนิ่งอ่ะ
ระวังให้ดี โอ้ยิงไม่โดน นี่จังหวะนี้โดนแน่
ป๊าป๊าบินเหรอนะ
ยิงไม่โดน
ป๊าป๊าเห็นหนูไหมอ่ะ ฮะ
ไม่เห็น
นี่ไงหนูอยู่นี่ไง
อ๋อยังล่างเหรอตัวเล็กๆเหรอ
อืม
เฮ้ยมีศัตรูยิงระยะไกลขวามือหนึ่งตัวโอ้เราตัวใหญ่ต้องต้องหลบ
เกือบแล้วเฮ้ยมันกระโดดข้ามมาเลยว่ะ มาดิมันจะสู้กับ missile ด้วย
ป๊าป๊าช่วยป๊าป๊าช่วยยิงนี่ปล่อยทั้งชุด
โอ้ตายเลยป๊าป๊ายิงเดียวตายเลย
เรียบร้อย อีกตัวซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ ตัวมาเลยเลยเร็ว
อีป้ามันอุ้ยมันปล่อยขึ้นอะไรใส่อุ้ยหนูตายเลย
นี่ไง โอ้โห
มันปล่อยขึ้นเงียบใส่หนูมันหนูตายเลย
เออใช่ใช่ป๊าป๊ากำลังยิงอยู่
ไม่ไม่มันมันไม่ได้ปล่อยขึ้นเงียบนะมันปล่อยอะไรรู้ไหมมันปล่อยลมปากใส่หนูหนูตายเลย
เออปล่อยลมปากเลยนะ
หนูตายเลย
มีศัตรูอยู่ตัวนี้ตรงท่อนี่ออกมาแล้วอู้สองตัว ยิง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 อืออย่างแรง
หนูมาช่วยทัพเสริมแล้วป๊าป๊า ตัวบินหนูมาช่วยทัพเสริมแล้ว
มันจะแตกตัวหนึ่ง โอ้ยิงช้าโอ้โหมันวิ่งเร็วยิงไม่โดน
นี่ หนูวิ่งเร็วตรงไหนวะ
วิ่งเร็วยิงไม่โดน
ป๊าป๊าไม่ล็อกเป้าล่ะมันมันจะยิงให้ไอ้นะ
ดูแล้วว่าเจ้ารวดไปช้าไงมันล็อกแล้ว
มันเก้าสิบไงจรวดมันไปซ้ายไงแต่ของหนูมันเร็วเร็ว
นู่นน่ะตัวซ้ายข้างบนน่ะ
ตัวท้ายข้างบนนี่ไง
นู่นน่ะ
ล็อกมันยิงโอ้ยยิงไม่ได้ว่ะให้หนูลงก่อนช่วยหนูด้วย
ป๊ายิงไม่โดน
นี่อุ้ย
ระยะร้อยกว่าป๊ายิงไม่โดน
ตายแล้วครับอุ้ยหนูเกือบตายว่ะ
เนี่ย
หนูก็เกือบเหมือนกันนะเนี่ย
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ขอยิงไอ้ตัวนี้สักรอบ ยิงมัน
ตัวไหนลูก สี่ต่อห้าเราโดนนำ
ไม่ตายว่ะทุกคน
สี่ต่อห้าเราโดนนำ
สี่ต่อห้ามันยิงหนูเออมันยิงหนูคนเดียวเลยอ่ะหนูตายหนูลงเลย
ข้างล่างน่ะตัวนะเห็นไหมนะ
เห็นอยู่โอ้โหป๊าป๊าเป็นตัวกระจิ้ง
นี่ไง ยิง โดนโดนโดนไปสามทีสี่ที ห้าที หกที ไปไหนแล้ววะ อือหือ
ป๊าอยู่ไหนหนูมาช่วยแล้ว
มันไปไหนแล้วตัวนั้นนะ
มันตายไปแล้ว
เนอะ
หนูหนูยิงมันดอกหนึ่งตายไปแล้ว
นี่นี่ตัวล่างเนี่ยอยู่ข้างล่างซ้ายมือข้างหน้าป๊าป๊ามีตัวหนึ่ง
เนี่ย
เห็นป่ะ
ป๊าเห็นใครวิ่งวิ่งมาหาไหมข้างหลังอะ
ไม่เห็น
เด็กที่ล็อกขาได้
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
หนู เห็นไหม
ตาย
เห็นหนูไหม
เห็นแล้ว
หนูคือทีเล็ก
ข้างหน้านั่นกำลังโดดแล้วนะ โอ้วิ่งเร็วด้วยนะ
หนูกด skill มันจะมีวิ่งเร็วให้อยู่
อ๋อไปไปป๊าป๊ากำลังไปข้างหน้านะตัวนึงนะ
นะหนูจะดักหนูจะดักล็อกขามัน
ระยะเก้าสิบเมตร นี่ไง
ล็อก
นี่ไงยิงใส่ยิงใส
โอ้ยหนูหนูหนูเกือบฆ่าได้เมื่อกี้นี้หนูล็อกขาช่วยนะนะ
่ อืมใช่ไป
หนูวิ่งก่อนหนูวิ่ง
กองทัพข้างในหนึ่งตัว
ป๊าป๊าไอตัวนี้เดี๋ยวหนูแก้แค้นมันเองมันเคยปล่อยลมปากใส่ใส่หนู
จัดไป ไม่ให้ป๊าป๊าทำอะไรใช่ไหม
อืม
ได้เปล่า
เดี๋ยวได้
สวยงาม
มันมันปล่อยลมปากใส่หนูหนูต้องแก้แค้นนั่นไงบัก
โอเคครับผมหลังจากที่ดูการเล่นไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับเกม Jurassic Monster World เจ้าเกมไดโนเสาร์ เล่นกับเพื่อนได้สุดมันแบบนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยว่ารู้สึกอย่างไรเกมนี้ดีหรือไม่ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ